สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเกรดตัว 3D Printer ของผมนะครับ เป็นการอัปเกรดตัวหน้าจอแสดงผลเข้าไป ซึ่งหลังจากที่ผมได้เปลี่ยนเฟิร์มแวร์จาก Marlin มาเป็น Klipper ผมก็ได้รู้จักกับเจ้าตัว Display ที่เรียกว่า KNOMI นะครับ ตามสเปคของ Official จะเป็นจอที่ built-in ตัว ESP32 มาด้วยนะครับ จอ TFT แบบวงกลม 1.28 นิ้วครับ ใน GitHub ก็มี Open Source แต่อันนี้ผมสั่งบอร์ดจีนมาแล้วก็มา modify โค้ดเอาเองนะครับ ของ Official มันราคาค่อนข้างจะแรง ช่วงแรกผมก็ทำการ test โค้ดแล้วก็ลองเชื่อมกับ Klipper ดู พอโค้ดทุกอย่างใช้ได้ผมก็ทำการออกแบบตัว cover ให้มันเข้ากับตัว fan cover ของผม ขอเสริมนิดนึงนะครับ ซื้อบอร์ดจากจีน มีรายละเอียดพวก pin ไม่ตรงกัน หรืออาจจะมีวงจรบางอย่าง เราอาจจะต้องมาแก้ไขเอง นี่ก็ระวังกันด้วยนะครับ ถ้าอยากจะเอามาลองมาเล่น
เจโด
จะลองกดสั่งปุ่ม Home นะครับ เห็นได้ว่า UI ก็จะ display ไปตามสถานะของเครื่องณตอนนั้นเลยครับ มันจะไปดึงมาจากตัว Klipper แล้วผมก็จะมาลอง Bed Mate นะครับ ลอง Calibrate ดู หลังจากที่กด Calibrate ไปก็สังเกตที่ตัว UI นะครับ ก็จะแสดง UI Tamping ตัว bed นะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ จอ KNOMI แบบ homemade ราคาประหยัดครับ เอาไว้ติดโบลอนกันผมว่าติด Ender 3 ไปแล้ว